สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อาจารย์ มาเป็นตัวแทนของศูนย์ปฏิบัติธรรม Trisikkha เพชรบุรีนะครับตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์กิจกรรมของศูนย์เรื่องของการปฏิบัติธรรมช่วงเดือนสิงหาและก็กันยาช่วงที่ปกติอาจารย์จะไปเมืองไทยประมาณ2เดือนเราก็จะมีคอร์สประมาณ6คอร์สบ้าง5คอร์สบ้างแล้วแต่ความสะดวกแล้วก็เวลาที่อาจารย์มีแต่บังเอิญปีนี้อาจารย์มีความจำเป็นและก็มีเหตุปัจจัยที่ไม่สามารถจะเดินทางไปเมืองไทยได้ก็เลยต้องทำธุระที่นี่ให้เรียบร้อยซะก่อนก็เลยไม่สามารถไปเมืองไทยได้แต่การเรียนการสอนก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับเรายังจัดปฏิบัติธรรมเหมือนเดิมยังจัดกิจกรรมเหมือนเดิมโดยอาจารย์จะสอนผ่านซูมแล้วก็จะมีจอโปรเจคเตอร์จะมีกล้องอยู่ในห้องอาจารย์ยังสามารถเห็นทุกท่านได้การเรียนการสอนยังเน้นหลักเพื่อการพ้นทุกข์แล้วเวลาที่ท่านมีคำถามสงสัยธรรมะท่านก็ยังถามอาจารย์ได้เพียงแต่ว่าเราสื่อสารการผ่านจอโปรเจคเตอร์แล้วก็ผ่านซูมท่านจะอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของการเรียนรู้ท่านจะไม่เหงาท่านจะไม่เดียวดายเพราะอาจารย์ก็จะอยู่กับท่านแล้วอาจารย์ให้ทีมงานจัดกฎระเบียบที่เข้มแข็งเพื่อจะให้ท่านได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองท่านจะได้มาเรียนรู้รักษาศีล8ปิดวาจาแล้วเก็บมือถือ แล้วก็มีกฎระเบียบให้ท่านได้อยู่เช้าสายบ่ายค่ำได้เรียนรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าอาจารย์ยังจะนำจิ๊กซอว์คือคำสอนของพระพุทธเจ้ามาให้ท่านได้เรียนรู้ตั้งแต่กรรมผลของกรรมสังสารวัฏการเวียนว่ายตายเกิดการออกจากการเวียนว่ายตายเกิดหลักธรรมแล้วถ้าท่านมีคำถามมีข้อสงสัยท่านยังถามตอบกับอาจารย์ได้เหมือนเดิมเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ทันสมัยนะครับแล้วทุกอย่างเป็นไตรลักษณ์เมื่อเรามีความจำเป็นที่ไม่สามารถที่จะไปเมืองไทยได้ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ยังสื่อถึงกันได้นะครับท่านใดที่สนใจเห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ได้เรียนรู้หลักธรรมะสมัครลงมาได้ตอนนี้เราเปิดลิงก์นะครับลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คอร์สทั้งหมดมีทั้งหมด6คอร์สด้วยกันนะครับคอร์สที่1เป็นคอร์สสำหรับศิษย์เก่าเปิดไว้5วันสำหรับคนเก่าที่ได้เรียนกับอาจารย์มาต่อเนื่องมาสร้างบารมีมาสร้างความเพียรธรรมะอาจจะมีกระโดดบ้างให้ท่านได้เข้มแข็งในการสร้างบารมีมุ่งตรงสู่นิพพานคอร์สที่2 5วันคอร์สที่3 7วันนั้น5วัน7วันเป็นคอร์สสำหรับที่จะมาเรียนรู้5วันเนี่ยเปิดให้ท่านได้เต็มที่ได้มาเรียนรู้กายรู้ใจได้ฝึกหลักให้ชัดเจนคอร์ส7วันสำหรับคนที่มีเวลาเต็มที่สามารถลุยปฏิบัติได้อย่างเต็มที่แล้วก็สามารถมีศีลสมาธิปัญญาสร้างบารมีให้เข้มแข็งอาจารย์จะให้ท่านได้เรียนรู้หลักอย่างชัดเจนในแต่ละวันและคอร์ส4กับคอร์ส5เป็นคอร์สสำหรับ3วันเอาใจคนที่ทำงานคนที่เวลาน้อยแล้วก็ท่านอยากจะปฏิบัติใช้เวลาให้เข้มแข็งเต็มที่คอร์ส3วันอาจารย์จะให้การบ้านให้ท่านไปดูคลิปก่อนล่วงหน้าทั้งคนเก่าคนใหม่สามารถมาลุยปฏิบัติด้วยกันได้แล้วคอร์สสุดท้ายคอร์สที่6เนี่ยเป็นคอร์สเรื่องของสติปัฏฐาน4เป็นคอร์สที่ฝึกให้คนอยู่กับปัจจุบันฝึกเรียนรู้ จิต แล้วก็ฝึกให้จิตตื่นตั้งมั่น ฝึกให้จิตนั้นเคยชินในการรู้ทันอารมณ์ วางอารมณ์ แล้วจิตกับอารมณ์แยกออกจากกันฝึกวางอารมณ์ ฝึกอยู่กับปัจจุบัน ฝึกให้รู้สึกตัว เป็นคอร์สที่เป็นสติปัฏฐาน 4 ช่วยให้จิตมีกำลังและตั้งมั่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ทั้งหมด 6 คอร์สนะครับ ท่านใดที่เป็นศิษย์เก่าอาจารย์แบ่งไว้ 20 คน ถ้าคนไหนอยากจะลุยปฏิบัติลงทุกคอร์สเลยก็ประมาณ 20 คนก็ยังเปิดให้ได้อยู่ คนไหนที่ตั้งใจนะครับ เอาจริงจังก็มาเรียนรู้ด้วยกัน สร้างบารมีด้วยกัน คนไหนที่มีเวลาน้อยจะเข้าคอร์ส 3 วันก็ได้ 5 วันก็ได้ ศิษย์เก่าก็มีโอกาสได้ต่อเนื่องสร้างความเพียรด้วยกัน เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยถือโอกาสนี้บอกให้ทุกท่านได้เข้าใจหลัก แล้วก็วิธีการสอนในช่วงสิงหาและกันยา ท่านใดที่สนใจเชิญลงทะเบียนแล้วก็มาเรียนรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าร่วมกันได้ ท้ายสุดก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน และหวังว่าเราจะได้มาเจริญธรรมร่วมกันนะครับ โมทนาสาธุครับ